บางคนดูเงียบ ไม่ค่อยพูด บางคนดูเฉย ไม่แสดงความเห็น บางคนเหมือนจะไม่รู้อะไรเลย แต่พอถึงเวลาต้องตัดสินใจ กลับเฉียบขาดกว่าทุกคน และนี่แหละคือคนที่น่าจับตามองที่สุด คำพูดของโจโฉ หนึ่งในขุนศึกและนักปกครองผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสามก๊ก เขาเคยพูดไว้ว่า คนที่ฉลาดที่สุดมักซ่อนในรูปของคนโง่ โจโฉไม่ใช่แค่แม่ทัพผู้เก่งกล้า แต่เป็นคนที่เข้าใจเกมของจิตวิทยาอย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าถ้าคุณรีบแสดงไพ่ทั้งหมดออกไปก่อน ศัตรูจะรู้ทางคุณทันที การซ่อนความรู้ไว้ภายใน การไม่พูดในสิ่งที่ยังไม่ควรพูด และการวางตัวต่ำกว่าที่ตัวเองเป็น นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือกลยุทธ์ คนจำนวนมากเข้าใจผิดคิดว่า คนที่พูดเก่งแสดงออกมากคือคนเก่ง แต่ในโลกของความสำเร็จจริง ๆ คนที่ฟังลึก คิดเงียบ สังเกตแม่น และพูดน้อยกลับทรงพลังมากกว่า เราจะเห็นผู้บริหารเก่งๆ นักธุรกิจระดับโลกหลายคน ไม่ใช่เสียงดัง แต่เป็นคนนิ่งและคิดเป็น เพราะเขารู้ว่าเสียงดังไม่เท่ากับมีพลัง การนิ่งในเวลาที่ต้องนิ่ง คืออำนาจเงียบที่แท้จริง มีสุภาษิตจีนบทหนึ่งกล่าวไว้ว่าต้าจื้อยั่วหยู่แปลว่า ผู้มีปัญญายิ่งใหญ่มักแสร้งทำเป็นคนโง่ นี่คือแนวคิดของชาวจีนที่สืบทอดกันมาเป็นพันปี คนฉลาดไม่จำเป็นต้องโชว์เหนือ เพราะเขารู้ว่าความนิ่งคือเกราะ ความต่ำคือกลยุทธ์ ในยุคที่ใครๆก็พยายามพูด พยายามอวด พยายามดัง คนที่เงียบแต่ลึก คนที่เฉยแต่วางแผนได้ กลับกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในสนามจริง เพราะบางครั้ง คนที่ดูโง่ในสายตาคนอื่น คือคนที่กำลังเลือกว่าจะฉลาดตอนไหนต่างหาก ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ และอยากเปลี่ยนมุมมองเพื่อพัฒนาตัวเอง ฝากกดติดตามช่อง มายด์เซ็ทคนคิดบวกไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ